สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมเดอย่านะครับ ปราจีนบุรีครับอยู่ในเมืองเลย นะเป็นโรงแรมที่ เบอร์ต้นๆของจังหวัดปราจีนบุรี ก็มีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่พรชัยนะครับเจ้าของ โรงแรมนะครับได้ความรู้เยอะเลย เพราะว่า คุณพี่พรชัยนั้นท่านป่วยแล้วก็ หมอบอกว่า อาจจะไม่ได้กลับจากโรงพยาบาล ก็เหมือนกับว่าต้องตายครับและท่านก็ต่อสู้มาจนตอนนี้ ก็กลับมา มีร่างกายเกือบปกติแล้วนะครับรายละเอียดก็ ก็ไม่ต้องบอกครับมันยาวยาวมากๆเลยได้ความรู้มากๆและขอบคุณพี่พรชัยนะครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ กรณีเรื่องราวของนายกทักษิณของนายกอิงนะครับก็เป็นประเด็นทุกวัน รวมทั้งนายกยิ่งลักษณ์ด้วย ผมผมก็เข้าใจนะจะว่าไม่เข้าใจก็ไม่ได้นะครับว่าสื่อต่างๆสื่อโดยเฉพาะสื่อสลิ่มแล้วก็พวกนักวิชาการสลิ่มต่างๆ ก็จะมา คุย กันถึงเรื่องของนายกทักษิณทุกวัน จะมาออกอากาศมาให้ข่าวมาให้สัมภาษณ์ ผมก็ไม่เข้าใจว่าพิธีกรหรือช่องต่างๆรายการต่างๆเอาคนเหล่านี้มาสัมภาษณ์ แล้วเป็นการเฟกนิวเนี่ย ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องมีจิตสำนึก หายอะไรเลยเหรอ เอาแบบมันๆเอาแบบสนุกสนุกอย่างนั้นเหรอ หลายคนนะครับไม่ว่าจะเสไม่เส จะด็อกไม่ด็อกเยอะแยะมากมายออกมาพูดว่านายกทักษิณหนีไปแล้ว ออกทางเช่นเส้นทางธรรมชาติ แล้วก็ไปต่อเครื่อง ที่นู่นไปที่นั่นที่นี่หนีไปแล้วเพราะว่านายกทักษิณหายไปหลายวันไม่ออกสื่อ พูดเป็นตุเป็นตาไปเลย แล้วก็โยงมาถึงวันที่สิบสามมิถุนายนเนี่ย จีเดียนโดนจับเข้าคุกอีกรอบหนึ่ง โอ้โหพูดเป็นตุเป็นตาไปเลยอะ ปรากฏว่าพอนายกทักษิณออกมาปรากฏกายเว้ย ที่ปปส เพราะว่าปปสเชิญไปบรรยายพิเศษเว้ยไปพูดคุยในเรื่องการปราบปรามยาเสพติด โดยคุยถึงประสบการณ์ตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี และท่านก็มีวิธีการยังไงโอเคมันก็ไม่ได้ แบบว่าจะ เป็นเรื่องที่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องที่จะประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ในสมัยท่าน แต่ยาเสพติดมันก็น้อยลง นะก็เอาประสบการณ์มาพูดคุย ประสบการณ์นี้มันสามารถปรับได้มันมีช่องว่างมันมีจับคนผิดมันมีอะไรก็เอามาปรับใช้ได้มันไม่ได้เสียหายอะไรเลย และก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่เชิญนายกทักษิณมา จริงๆก็ต้องเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาทั้งหมดเพื่อที่จะมาพูดคุย กับเจ้าหน้าที่ปปสแต่จริงๆเขาเก่งอยู่แล้วแหละเขารู้อยู่แล้วอ่ะ ใช่ป่าวว่าต้องทำอะไรแต่ก็บางทีแบบว่าพอฟังฟังฟังไฟอาจจะเอ๊ะสักประโยคนึงที่นายกทักษิณพูดแล้วก็มา ดำเนินงานต่อแกไม่ได้ไปสั่งการแกไม่ได้มีอำนาจ แกก็เล่าถึงว้าแดงให้ฟังเล่าถึงต้องใช้มาตรการยังไงกับว้าแดง ก็เป็นทำนองนี้ครับ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยแต่ไม่ได้ครับสื่อสลิ่มนักวิชาการสลิ่มเต้นปับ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  แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นสวสลิ่มหรือเปล่าดูดีมีชาติตระกูลพูดจามีหลักมีฐานนะครับสวอังคณา ซึ่งสามีของท่านผัวของท่านหายสาบสูญไปเป็นทนาย ไปแล้วก็ท่านก็ อยู่ในแวดวงเนี่ยครับก็ได้เป็นนู่นเป็นนี่ เยอะแยะมากมายนะคืองานไม่ได้ขาดเลยสมัยคสช.ก็ได้ตำแต่งตั้งเป็นนู่นเป็นนี่ แล้วก็ได้เป็นกรรมการสิทธิมนุษยชน นะ ไม่ธรรมดาเลยนะ เออ แล้วก็ แต่ก็ทำเรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ค่อยประสบความสำเร็จอะไรเท่าไหร่หรอกครับ ก็พูด พูดเก่งประสบการณ์ดีก็พูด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 ไป ผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดแต่ก็ไม่เห็นมาออกมา ปกป้องในเรื่องสิทธิมนุษยชนของฝ่ายตรงข้ามฝ่ายที่ตัวเองไม่ชอบขี้หน้าเลย คือจะยุ่งแต่เรื่องที่ฝ่ายตัวเองชอบขี้หน้า อย่างนายกทักษิณอย่างนายกยิ่งลักษณ์ โดนละเมิดสิทธิมนุษยชนโดนคณะรัฐประหาร ยึดอำนาจสวอังคณาไม่เคยพูดถึงเลย ไม่พูดถึง ไม่มีแล้วก็มีหลายต่อหลายคนก็ไม่ออกมาพูดถึงเลย แต่คราวนี้ขึ้นมาบอกว่างง งงที่ปปสเนี่ย เชิญนายกทักษิณมาเพราะมันเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน เพราะว่าในสมัยที่มีการจับพวกค้ายา มันก็มี คนที่ไม่ผิด ไปโดนลงโทษบ้าง มีแพะบ้างอะไรนี่ในนี้ก็เป็นแนวคิดของสวอังคณานะ ก็คือรู้สึกท่านจะเข้าข้างพวกค้ายาเสพติดที่ ที่ไม่ได้ค้าวะแต่ เออเป็นทำนองเนี่ยมั้ง คือก็จะพูดถึงส่วนที่มีปัญหา ส่วนน้อยอ่ะ แต่ผลสำเร็จส่วนใหญ่ ที่ยาเสพติดมันลดน้อยลงแกก็ไม่พูดถึง ก็เลือกจะเอามาพูดถึงบางเรื่องแล้วก็ทำเป็นงง จริงๆไม่ควรจะงงอะไรหรอกครับ หนึ่งผมจะบอกให้นะการที่ปปสเชิญนายกทักษิณไปก็เป็นการอวยนายกทักษิณเนี่ยเอาใจนายกทักษิณเนี่ยใช่ปะก็ไม่รู้ใครเชิญ นะรองเชิญหรือตัว ตัวเบอร์หนึ่งเชิญหรือรัฐมนตรี ยุติธรรม ยุติธรรมบอกว่าที่ดูแลปวสปปสไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใครดูแลสั่งให้เชิญหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ก็เป็นการอวยไง เป็นการเอาอกเอาใจไงก็ก็มันก็เป็นอย่างนี้ตามธรรมดาอยู่แล้วเปล่าวะ มันไม่ได้ผิดหรือเปล่าวะ เพื่ออยากเราจะเอาใจใครแล้วก็เชิญเขามาบรรยายมันก็เป็นเรื่อง ไม่ได้ไม่ได้ผิดปกติอะไรแล้วก็ไม่ได้เสียอะไรก็ฟังอ่ะ ฟังฟังฟังไปจะเชื่อไม่เชื่อมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่มันเป็นการดีนะในการที่คนมีประสบการณ์เรื่องนี้มาพูดให้เราฟัง ใช่ป่ะ ในกรณีที่เราทำหน้าที่ ต้องจัดการพวกค้ายาเสพติดก็มาฟังมันไม่เห็นเสียหายอะไรเลยวะ เออสวอังคณาก็งงอย่าไปงงครับ ผมจะงงมากกว่านะที่สวอังคณาได้เป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนที่สวอังคณาได้เป็นสวเนี่ยผมผมผมจะงงมากกว่ามากกว่าที่ปปสเชิญนายกทักษิณไปคุยนะ อ้าว <coughs> นี่ก็มามามาถึงพวกสื่อต่างๆก็พอนายกทักษิณมาอันนี้ออกนอกเรื่องไปปปสนู่นเลยพอนายกทักษิณออกมาปรากฏกายมาให้สัมภาษณ์ไอ้พวกนี้นะชุดเดิม ตัวเดิมหน้าเดิมก็ออกมาบอกว่ากลับมา นายกทักษิณกลับมาเพิ่งกลับมา หนีไปแล้วนะกลับมาเอาใช้สติใช้สมองใช้ปัญญา อันน้อยนิดนะ ว่า ในเมื่อบอกว่านายกทักษิณหนีไปแล้วเพราะก็กลัวที่สิบสามมิถุนาโดนจับอ่ะ ใช่ปะ หนีไปแล้ว แล้วจะกลับมา เพื่อ กลับมาทำหอกอะไรวะ เออพอกลับมาปุ๊บเดี๋ยวจะหนีอีกเหรอ เออ มันงงๆอ่ะมันย้อนแย้งนะเว้ยคือ มันย้อนแย้ง ก็มีพวกสลิ่มด้วยกันนี่แหละเขาเฮเขาเชื่อ คือคือกลุ่มที่เป็นสลิ่มแท้ๆกลุ่มที่เป็นเสื้อแดงแท้ๆนะ ก็ไม่ค่อยเราก็ไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรหรอกครับก็คือรักและศรัทธาอย่างเสื้อแดงรักและศรัทธานายกทักษิณ รักและศรัทธา นายกยิ่งลักษณ์นายกอิงก็จะพูดอะไรก็จะเชื่อหมด ไม่ต้องใช้สมองอะไรคือเชื่อกูเชื่อ เหมือนกันครับ ฝ่ายสลิ่มก็เหมือนกันไอ้พวกนักวิชาการไอ้พวกสื่อสลิ่มพูดอะไรไอ้พวกนี้ก็จะเชื่อหมด ก็ไม่ต้องใช้สมองอะไรคือกูเชื่อ ว่าเชื่อว่าหนีจริงเชื่อว่ากลับมาแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวก็หนีไปอีกเชื่อว่าอะไรทำนองนี้คือ บางคนก็ไม่ได้วิเคราะห์อะไรนะ ไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็จะดูฟังแต่ไอ้พวกนี้ซ้ำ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  มันเป็นจิตวิทยา มันใช้ได้ผลนะ ไอการฟังซ้ำการฟังซ้ำในระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ย มันใช้ได้ผล ทำสำเร็จมาแล้ว นะฟังอะไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำซ้ำๆก็จนเชื่อสมมติว่า ผมฟังพวกสื่อสลิ่มทุกวัน นักวิชาการสลิ่มทุกวันตอนแรกผมไม่เชื่อนะบอกเอ้ยเป็นไปไม่ได้วะเนี่ยอ้าววันนี้ฟังพรุ่งนี้ฟังฟังแม่งทุกวันฟังแม่งตัวละครตัวเดิมๆอ่ะฟังแม่งทุกวัน ก็มีใครอ่ะมีสุทธิชัยหยุ่นอ่ะที่ไม่ชอบนายกอิงนายกอิงหายใจก็ผิดอ่ะมี อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลอ่ะก็จะมาพูดถึง ความเลวทรามของนายกทักษิณ จ้ะก็มี อาจารย์เจิมศักดิ์มีดรเสรีพวกนี้ก็จะมาพูดพูด ศรีโรจน์อาจารย์ศรีโรจน์ค้ามไพบูลย์อันนี้ก็จะมาพูดมาพูดมาพูดทุกวันตอนนี้ก็มีเสแมว อีกคนหนึ่ง <laughs> ก็จะมาพูดพูดพูดทุกวัน เราฟังทุกวัน เดือนแรก เราเริ่มเชื่อแล้วเว้ย พอฟังไปไปมา สัก เอายี่สิบเอ็ดวันเอาสูตรยี่สิบเอ็ดวันดีกว่าสักยี่สิบเอ็ดวันเราเชื่อจริงๆเลย ว่านายกศิลป์แม่งเลวนายกศิลป์ ใช่ไม่ได้นายกศิลป์นู่นนี่เนี่ยคือยี่สิบเอ็ดวัน อันนี้สูตรยี่สิบเอ็ดวันนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมก็ยกเข้ามาอย่างนั้นคือเราทำอะไรซ้ำๆยี่สิบเอ็ดวันนะแล้วร่างกาย มันจะชิน เรา เราตื่นนอนหกโมงเช้า ยี่สิบเอ็ดวันนะ นะ วันที่ยี่สิบสองมันก็จะตื่นหกโมงเช้าโดยอัตโนมัติ เรา ไม่กิน อาหารหลังหกโมงเย็น ทำได้ยี่สิบเอ็ดวัน วันที่ยี่สิบสองเราก็ไม่อยากจะกินอาหารเลยเพราะร่างกายมัน memory ไว้มันสามอันนี้สูตรนี้อันนี้ไม่รู้ผมมาโยงเกี่ยวกับการฟังและฟังสื่อมันเกี่ยวกันเปล่าไม่รู้ว่ามันก็น่าจะใกล้เคียงกันนะนะ นั่นแหละครับ มันก็จะเกิดความเชื่อไง พูดอะไรก็ถูกหมดนะ นะ เหมือนผัวกับเมียเนี่ย เมียเชื่อผัวละผัวจะไปทำระยำตำบอลอะไร ก็จะเชื่อ ผัวไปมีกิ๊ก คนมาบอกไอ้เมียก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเพราะว่าเชื่อว่าผัว ไม่ทำตัวอย่างนี้ก็เชื่อไปละมันไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรหรอกครับ นั่นแหละ ผมเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ ผมก็เข้าใจนะว่า พวกนี้เขาก็ต้องทำหน้าที่แบบนี้ไง ใช่ป่ะ อาจารย์ศรีโรจน์ อาจารย์เสรี อาจารย์เจิมศักดิ์เนี่ยคุณสุทธิชัยหยุ่นคุณสมเกียรติ ไอ้ เสแมวอะไรพวกเนี้ย คนพวกนี้เขาเขาก็จะทำหน้าที่แบบนี้ไง เขามีหน้าที่ที่จะต้องพูดถึงนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์นายกอิงมาพูดถึงตระกูลชินวัตรมาพูดถึงรัฐบาล ทุกวัน เพราะมันเป็นอาชีพไงอาชีพอินฟูอ่ะอาชีพที่ต้องนำเสนอเรื่องราวใน ต่อหน้าสาธารณชนเหมือนผมครับผมก็ ต้องทำทุกวันเหมือนกันนั่นแหละครับ ก็เป็นหน้าที่ของเขาก็จะหาเรื่องมาโจมตี ใช่ปะอย่างผมเนี่ยผมก็มีหน้าที่ที่จะเป็นนายแบกนายกอิง นายแบกตระกูลชินวัตรผมก็จะทำหน้าที่ผมทุกวัน ผมก็จะหาเรื่องมาเชียร์ เวลาใครมาโจมตีผมก็จะมาแก้ต่างให้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ คือสื่อพวกนี้เป็นสื่อเลือกข้าง ทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายผม แต่สื่อที่ไม่เลือกข้างก็มีนะ อย่าง อาจารย์สุขุมนวลสกุลอันนี้ไม่เลือกข้างอันนี้วิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อผ้า อะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีก็ว่าไม่ดีแล้วตอนนี้มีคุณไพศาลพืชมงคลแต่ก่อนผมก็คิดว่าแกเลือกข้างแกโจมตีตระกูล ชินวัตร อย่างเดียวตอนนี้แกก็มี มี มาชม มาเชียร์บ้าง อ่าอันนี้ก็เริ่มมีมีสลับกับเปลี่ยนกันไป อันนี้ก็ถือว่าก็ รับฟังได้ ด้วยเหตุด้วยผล ส่วนสววันชัย แต่ก่อนก็เลือกข้าง ที่จะอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับนายกทักษิณตรงข้ามกับตระกูลชินวัตร เพราะได้ดิบได้ดีก็ได้เป็นสวก็เพราะคอสช แต่ ตอนนี้เปลี่ยนครับ เวลาเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยนตอนนี้ก็มาเชียร์ ตระกูลชินวัตรมาเชียร์นายกทักษิณทุกวัน อันนี้ก็เปลี่ยนได้ ใครผิดใครถูกผมไม่รู้หรอก มันก็อยู่ที่มุมมอง เรื่องผิดเรื่องถูกมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับมันอยู่ที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจเท่านั้นเอง นะ แต่อย่างพวกผมนี่มันเป็นสื่อเลือกข้างอยู่แล้ว มันก็ต้องพูดแบบนี้ นะ ใช่ปะ เออ แต่ผมก็เลือกจะเป็นนายแบกนายกยิ่งลักษณ์จริงแต่ผม ก็มีนักการเมือง ในใจมีพรรคการเมืองในใจที่ ผมชื่นชม ส่วนตัว บางครั้งก็ชื่นชมพรรคบางครั้งก็ชื่นชมหัวหน้าพรรค อันนี้มันก็เป็นเรื่องของผมไม่จำเป็นที่ผมจะต้อง เชียร์ ตระกูลชินวัตรเชียร์รัฐบาลแล้วผมจะไปเชียร์ พรรคประชาธิปัตย์จะไปเชียร์พรรคภูมิใจไทยจะไปเชียร์พรรคประชาชนไม่ได้ อ่าอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของผมใช้บาปผมก็จะเชียร์ได้ นะก็ว่ากันไป นะครับ สรุปแล้ว ตามที่สื่อสลิ่มพูดก็จะนายกทักษิณกลับมา กลับมาเพื่อที่มาบรรยายปปส พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็คงจะหนีกลับไปออกเส้นทางธรรมชาติอีกแหละ เส้นทางธรรมชาติแล้วออกไปต่อเครื่องไปนู่นไปนี่อีกแหละนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สื่อสลิ่ม นักวิชาการสลิ่ม ออกมาพูด กรณีนายกอิงไปอังกฤษ นะ เขาก็ไปคุยกับนักธุรกิจ ของคนไทยนะ ที่ทำมาหากินทำมาหาแดกอยู่ที่อังกฤษ ก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปหาข้อมูล ว่า เราควรจะเอาสินค้าอะไรไปขายที่อังกฤษ แล้วควรจะเอาสินค้าอะไรที่อังกฤษมาขายที่ประเทศไทยก็ไปหาข้อมูลไปให้กำลังใจครับ ก็ตอนนั้นเองไม่เลยมากมายเอ้ยทำไมแม่งไม่พบผู้นำประเทศวะทำไมไม่พบนู่นพบนี่เอ้า ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องพบเลย คือไม่ได้หรอก อ่าแต่ถ้ามึงไปพบผู้นำประเทศอ้าวมันจะไปพบทำไมวะ ทำไมไม่ไปพบไอ้พวกนักธุรกิจคนไทยวะอ่ะมันก็พูดได้มันก็พูดของมันอยู่อย่างนี้ เสร็จปุ๊บไปโมร็อกโกไปดินแดนแห่ง คาสิโน โอ้ก็จะไปศึกษาดูงาน เรื่องคาสิโนเป็นยังไงพูดกันเป็นตุเป็นตะเลย ปรากฏว่าพอเรื่องจริง นายกอิงไปศึกษาดูงานในเรื่องสนามแข่งรถเว้ยเงียบกริบเงียบสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยคาดไม่ถึงเว้ย ข้อมูลไม่แน่นพอเว้ยเงียบหงายท้องไปเลย หงายท้องขี้ไปเลย นะ นั่นแหละแล้วก็บอกว่านายกอิงก็ไปเซลฟี่กับนายกยิ่งลักษณ์ที่ประเทศอังกฤษโอ้โหไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการยุติธรรม ไปถ่ายรูปกับนักโทษหนีคดีได้ยังไงนู่นนี่นั่นนู่นไปดูถึงทรงผมแสกกลางแม่งเหมือนกันเป๊ะเลย มันไม่ใช่ที่นายกอิงบอกว่าเป็นรูปเก่าโอ้ไม่ใช่มันผมแสกกลางเป๊ะเลยก็นายกอิงแม่งก็แสกกลางทุกวันมาเป็นสิบปีแล้วกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปดูถึงทรงผมนะ นะ เออ แล้ว แล้วยิ่งบอกมันไม่ใช่มันเป็นรูปเก่ารูปตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นนายกรัฐมนตรีนู่น ก็ไม่เชื่อเอง ไม่เชื่อ ผมจะบอกให้นายกอิงนะเขาไม่ควายหรอก ที่เขาจะไปถ่ายรูปไปเซลฟี่กับนายกยิ่งลักษณ์แหละเขาไม่ควายหรอก เขาอาจจะเจอกันจริงนายกยิ่งลักษณ์อาจจะบินมาหาจริงมากอดกันมาคุยกันมาปรับทุกข์กันอาหลาน มาพูดคุยในเรื่องการเมือง มาสั่งสอนชี้นำชี้แนะ ก็ได้แต่เขาไม่มาออกสื่อหรอกครับออกสื่อทำหอกอะไร ออกสื่อเพื่ออะไรวะ อ่ะ ใช่ปะเขาไม่โง่ขนาดนั้นหรอกมาเซลฟี่ออกสื่อบ้าไปแล้ว นั่นแหละครับ ก็ fake news อีกแหละ อ่า fake news อีก เอาไปกันใหญ่เรื่องราวใหญ่โต กันไปเลยพวกนี้ก็จะใจจดใจจ่ออยู่หมอวรงค์เดชกิจวิกรมจะใจจดใจจ่ออยู่ถึงที่ตระกูลเนี่ยครับ วันๆก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็มาหาข้อมูลว่าจะด่าตระกูลชินวัตรอย่างไรมามันอย่างเงี้ย ก็โอ้ก็พูดไปแล้วมีเราตัวละครอีกตัวสวสมชายแสวงการไอ้พวกนี้เป็น เป็นโจทย์ ที่ฟ้องร้องผมทั้งนั้นนะครับมีสมชายแสวงการมีวรงค์เดชกิจวิกรมมีอัจฉริยะ นะมีสามตัวเนี่ย ที่ยังมีคดีคาอยู่นะครับผม เออ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร มันก็ฟ้องมาก็ดี กูไม่ได้ว่าอะไรมึง นะ กูแค่ไม่ชอบที่หน้ามึงเกลียดที่หน้ามึง เขาทำนั่นเอง นะ อ้าว แล้วสรุปแล้วยังไง สรุปแล้วเราก็ต้องมีสตินะครับเราก็ต้องตั้งสติดีๆเราก็เสพข่าว ดูแม่งหลายๆช่องดูทั้งฝ่าย เชียร์ รัฐบาลบ้างดูทั้งฝ่ายโจมตีรัฐบาลบ้างดูดูไปดูไปทั้งคู่แหละครับก็ดูซิว่าอย่างผมก็จะดูว่าเอ้ยนี่มันคิดยังไงวะ ไอ้กนกมันคิดยังไงวะ ไอ้ ไอ้ธีระมันคิดยังไงวะไอ้ไอ้หมาแก่มันคิดยังไงวะ อะไรพวกเนี้ย ก็ดูก็ก็คือบางครั้งเขาก็คิดถูกนะ บางครั้งเขาก็มีข้อมูลถูกมันในมุมมองเขาเราได้รู้ว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันมีคิดคุดคิดที่ไม่เหมือนเรา ก็ได้เขาก็มีเหตุผลของเขามันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับ เพียงแต่เราอยู่ตรงข้ามกันก็เท่านั้นเองเราไม่ได้มีปัญหาเราไม่ได้ ต้องมา เป็นศัตรูกัน ใช่ปะ มันก็ทำตามหน้าที่ทางใครทางมันว่าอย่างนั้นแหละ นะครับผม อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มาลุ้นมาลุ้นวันที่สิบสามมิถุนายนว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่มันก็ไม่มีอะไรต้องตื่นเต้นอะไรหรอกครับ ก็เฉยๆครับอินอินไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจแทนนายกทักษิณหรอกครับ นะ เขาเก่าเขาเจ๋งกว่าเราเยอะ เขาผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวโอ้มากกว่าเราเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ ก็จับตาดูแล้วก็ให้กำลังใจนายกทักษิณ ก็เท่านั้นเองสำหรับ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยผมก็จะไปต้อนรับนายกอิงนะเขาจะมาครม.สัญจรที่พิษณุโลกก็ไม่รู้จะโดนกันท่าหรือเปล่า มันก็จะมีพวกไอ้สสเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่พิษณุโลกอ่ะมันจะกันท่า เพราะมันก็ไม่ค่อยชอบผมหรอกนะ เออมีอยู่สามตัว <laughs> ก็ไม่รู้ จะกันท่ากันนะมันกันท่าแน่แต่มันจะกันผมได้หรือเปล่าก็เท่านั้นเอง นะแล้วผมก็จะไปต้อนรับรัฐมนตรีบางคน ที่ผมนับถือ นะไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทยด้วย นะก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าถิ่น ที่พิษณุโลกนะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของ นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจให้ผมด้วยกิ้งก้างกันมาได้ที่ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์เดียวกันนะครับ ซื้อหนังสือผมหน่อยครับผมตอนนี้ทำหนังสือไว้สองเล่มเล่มแรกคือบางมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนจนนะครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนกิจโพสต์ชาแนลดูแล <coughs> ผู้ยากไร้ คนพิการแล้วก็หมาจรจัดแล้วผมก็มีน้ำหอมนะครับน้ำหอมสายมูเตลูอันนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็มีกระถางแผ่นตัดซึ่งสวยงามมากๆเป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade เป็นงาน freehand ใบละสองร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็มีกล้วยตากบางกระทุ่มพิษณุโลกครับห้าสอง สองร้อยบาทนะครับอันนี้ผมก็อยากจะฝากไปถึงเจ้าของบ่อนเจ้าของผับ ทั้งหลายนะครับว่าถ้าท่านจ่ายเงิน <coughs> ให้กับสันทนะ จ่ายเงินให้กับ อักษรย่อออ่าง จ่ายเงินให้กับอักษรย่อต่อดอเด็ก <coughs> นะครับ อันนี้ได้ข่าวมานะว่าพวกนี้มีตั๋วนะเวลาเปิดบ่อนสมัยก่อน ก็จะมีตั๋วก็มีตำรวจนะแล้วก็มีฝ่ายปกครอง นะเดี๋ยวนี้มี ไอ้สองตัวนี้ด้วยไอ้ออ่างกับดอเด็กด้วย ถ้าผมรู้นะ ว่าจ่ายให้ ไอ้สามคนเนี่ยนะ ต้องจ่ายให้ผมด้วยนะ แต่ไม่ได้อยากได้เงินนะแต่อยากจะบอกว่าอย่าจ่ายอะ ทำไมต้องจ่ายวะ จ่ายเพื่ออะไรวะ เข้าใจปะมันไม่ได้เกี่ยวข้อง ส้นตีนส้นมือส้นอะไรเลยทำไมต้องจ่ายวะ เพราะถ้าจ่ายไอ้พวกนั้นก็ต้องจ่ายให้ผมด้วยถ้าผมรู้ว่าจ่ายนะ ไปเช็ค มาแล้วเออบางบางที่ก็ไม่จ่าย ถ้าจ่ายต้องจ่ายให้ผมด้วย ถ้าถ้าจ่ายให้พวกนี้ไม่จ่ายให้ผม ผมจะไปหาที่บ่อนไปหาที่ผับ นั้นๆนะครับผม โอเค วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี